สวัสดีค่ะ ที ที บี ยินดีให้บริการค่ะวันนี้ลูกค้าทำรายการอะไรคะ
จะมาสอบถามสินเชื่อบ้าน
อ๋อสินเชื่อบ้านนะคะปกติก็ลูกค้าเคยมีซื้อบ้านดูบ้านอะไรไหมคะ
เป็นบ้านใหม่อะค่ะ
อ๋อบ้านใหม่เนาะเดี๋ยวก่อนอื่นขออนุญาตแนะนำตัวก่อนนะคะดิฉันชื่อ Kunsayah Taveekaseam นะคะเลขที่ใบอนุญาตในส่วนของประกันชีวิตนะคะจะอยู่เลขที่อนุญาตหนึ่งหกหนึ่งศูนย์สามศูนย์หนึ่งสอง
ค่ะ
เก้าสองหกนะคะส่วนในของในส่วนของประกันวินาศภัยจะอยู่เลขที่หกศูนย์ศูนย์สี่ศูนย์ศูนย์เก้าสี่เจ็ดหกนะคะ อันนี้ก็คือลูกค้าจะซื้อเป็นบ้านใหม่ใช่ไหมคะจะเป็นบ้านบ้านโครงการเนาะโอเคเดี๋ยวก่อนอื่นขออนุญาตขอบัตรประชาชนนิดนึงค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ อยู่
เบาๆโอเคเดี๋ยวรบกวนลูกค้าถอดแมสนิดนึงนะคะโอเคค่ะขอบคุณค่ะเดี๋ยวก่อนอื่นเดี๋ยวขออนุญาตอัปเดตข้อมูลก่อนนะคะ
ค่ะ
คุณลูกค้ายังที่อยู่ยังเป็นตามหน้าบัตรอยู่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เบอร์โทรศัพท์เป็นเบอร์อะไรคะ
ศูนย์แปดห้าสองเก้าแปดหนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์ค่ะ
ค่ะยังเป็นชื่อนามสกุลเดิมนะคะตอนนี้ลูกค้ายังประกอบอาชีพพนักงานบริษัทไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
รายได้ต่อเดือนคร่าวๆประมาณ
สองหมื่น
สองหมื่นนะคะที่ทำงานยังเป็นที่เดิมนะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะเดี๋ยวก่อนอื่นกุลสยาขอแจ้งสิทธิขั้นพื้นฐานเบื้องต้นก่อนนะคะของผู้บริโภคก็คือสิทธิข้อที่หนึ่งก็คือสิทธิที่ลูกค้าจะได้รับข้อมูลที่ถูกต้องนะคะ สิทธิข้อที่สองก็คือสิทธิที่จะเลือกซื้อผลิตภัณฑ์และบริการทางการเงินได้อย่างอิสระแล้วก็สิทธิข้อที่สามสิทธิที่จะร้องเรียนเพื่อความเป็นธรรมนะคะ สิทธิที่สี่ก็คือจะได้รับการพิจารณาค่าชดเชยหากเกิดความเสียหายนะคะ ก็อันนี้คุณ เดี๋ยวพี่ขอเรียกยาวเรียกว่าน้องดาวนะ อ่าแต่ถ้าดูสินเชื่อบ้านใหม่เนาะเดี๋ยวพี่ขออนุญาตแนะนำในส่วนของสินเชื่อบ้านของเราก่อนนะคะ อันนี้จะเป็นในส่วนของ fact sheet นะคะ fact sheet อันนี้ของพี่นะคะก็คือถ้าในเป็นในส่วนของสินเชื่อเพื่อที่อยู่อาศัยนะคะ ก็คือสินเชื่อก็คืออันนี้จะกู้ยืมเพื่อนำไปซื้อหรือซ่อมแซมนะคะหรือรับโอนสินเชื่อที่อยู่ในอาศัยจากสถาบัน นะคะซึ่งมีวัตถุประสงค์เพื่อซื้อบ้านเพื่อ พักอยู่อาศัยนะคะ วงเงินในการขอซื้อกู้ยืมก็คือและอัตราส่วนในการกู้ยืมสูงสุดก็คือต่อ หลักทรัพย์ร้อยละเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะตามวงเงินกู้ยืมนะคะและอัตราส่วนของการ ของของวงเงินกู้ยืมนะคะก็คือสูงสุดต่อหลักทรัพย์ หลักประกันก็คือร้อยละเก้าสิบห้าตามหลักเกณฑ์และเงื่อนไขของธนาคารนะคะและในส่วนของระยะเวลากู้ยืมก็คือสูงสุดสามสิบห้าปีอายุผู้กู้ร่วม ระยะเวลากู้ไม่เกินหกสิบห้า หกสิบห้าปีนะคะ ส่วนประเภทการผ่อนชำระค่ะก็คือผ่อนชำระทุกๆผ่อนชำระทุกเดือนนะคะและอัตราดอกเบี้ยและการคำนวณเนี่ยค่ะจะเป็นไปตามประกาศของธนาคารคำนวณแบบรายวันเป็นแบบต้นลดต้นลดดอกตามยอดภาระหนี้คงเหลือของลูกค้านะคะแล้วก็จะในส่วนของค่าใช้จ่ายที่ต้องจ่ายอะค่ะนอกจากค่างวดนะคะเมื่อเริ่มสัญญาค่ะลูกค้าก็คือจะมีในส่วนของค่าสำรวจและค่าประเมินหลักหลักประกันนะคะ ตัวนี้ค่ะจะฟรีนะคะ ปกติอ่ะเราจะเสีย หกพัน สองพันหกร้อยเจ็ดสิบห้า บาทต่อแปลงนะคะ ในส่วนของค่าเบี้ยประกันอัคคีภัยตัวนี้ของเราก็ฟรีเหมือนกันนะคะ ปกติค่าเบี้ยประกันภัยอะค่ะจะเป็นไปตามเงื่อนไขของประกันภัยขึ้นอยู่กับปัจจัย เช่นทุนประกันมูลค่าทรัพย์สินระยะเวลาเป็นต้นนะคะ ในส่วนของค่าอากรสแตมป์อะค่ะจะร้อยละ ศูนย์จุดศูนย์ห้า ของวงเงินกู้สูงสุดไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทนะคะ ส่วนในค่าจดจำนองอะค่ะจะร้อยละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของวงเงินจำนองนะคะ ในส่วนนี้ค่ะธนาคารจะรับภาระค่าจดจำจดทะเบียนจำนองนะคะ ในส่วนของค่างวดนะคะ จะตามระบุในสัญญากรณีการขอสินเชื่อเพิ่มเติมจะมีค่างวดเพิ่มเติม เช่นสินเชื่อบุคคลเพื่อประกันคุ้มครองวงเงิน สินเชื่อ เอ็ม อาร์ ที เอ เป็นต้นนะคะ ส่วนถ้ากรมธรรม์ครบปีที่หนึ่งในส่วนของประกันอัคคีภัยตัวนี้เราจะฟรีให้นะคะ ในปีที่สองก็จะฟรีให้เหมือนกันนะคะ แล้วก็ในส่วนของที่ลูกค้าปิดบัญชีก่อนกำหนดหรือ รีไฟแนนซ์ก่อนนะคะ กรณีที่หนึ่ง ถ้ากรณีลูกค้าปิดบัญชี รีไฟแนนซ์ไปสถาบันอื่นก่อน สาม ปี มีค่าเบี้ยปรับ สามเปอร์เซ็นต์ นะคะ ของยอดเงินคงเหลือณวันที่ปิดบัญชีนะคะ ตัวอย่างนะคะ วงเงินสินเชื่อ หนึ่งล้านบาท และยอดยอดเงินต้นคงเหลือ แปดแสน บาท ถ้าอันเนี้ยค่ะ คำนวณของเราอะค่ะ จะลูกค้าจะต้องจ่ายเบี้ยปรับอยู่ สองหมื่นสี่พัน นะคะ แล้วก็ในส่วนของกรณีที่ลูกค้าปิดปิดบัญชีก่อนกำหนด ห้า ปีแรกสำหรับธนาคารสำหรับบัญชีที่ธนาคารรับภาระค่าจดจำนอง ลูกค้าต้องชำระค่าธรรมเนียมจดจำนองคืนให้แก่ธนาคารทั้งจำนวนนะคะ แล้วก็ในส่วนของหลักการผ่อนชำระแบบลดต้นลดดอกค่ะ ดอกเบี้ยคำนวณจากยอดคงยอดเงินต้นคงเหลือนะคะ แล้วก็ชำระค่างวดจำนวนเท่าๆกันทุกๆเดือนนะคะ แล้วก็ส่วนการชำระค่างวดช่วงแรก ดอกเบี้ยจะสูง จึงทำให้ตัดจำนวนชำระเงินต้นได้เลยนะคะ แล้วก็แค่สุดของการคำนวณนะคะ แล้วก็ตัวอย่างการคำนวณอัตราดอกเบี้ยค่ะ ในส่วนของอัตราดอกเบี้ยปกติอะค่ะ จะคิดจากเงินต้นคงเหลือและจำนวนวันในงวดนั้น ส่วนในส่วนของดอกเบี้ยผิดนัดอะค่ะ ดอกเบี้ยปกติสูงสุดตามที่ระบุในสัญญาเงินกู้บวก สามเปอร์เซ็นต์ คิดจากค่างวดค้างชำระส่วนที่เป็นเงินต้นตั้งแต่วันที่ ผิดนัดชำระนะคะ แล้วก็ข้อควรระวังอะค่ะ เพื่อประโยชน์สูงสุด กรุณาผ่อนชำระค่างวดให้ตรงวันที่กำหนด หากชำระก่อนกำหนดอาจทำให้เกิด ดอกเบี้ยจากวันที่ชำระก่อนกำหนดจนถึงวันที่ครบกำหนดชำระได้ทั้งนี้กำหนดระยะวันผ่อนชำระค่างวดจะระบุในสัญญาเงินกู้ หากมีการชำระล่าช้าจะมีดอกเบี้ยผิดชำผิดนัดและอาจมีการติดตามทวงหนี้ถามหนี้นะคะ และอัตราดอกเบี้ยสูงสุดในกรณีผิดชำระหนี้ก็จะเป็นไปตามธนาคารประกาศนะคะ แล้วก็ในส่วนของประกันที่ต้องทำเพื่อขอสินเชื่อค่ะ ตัวนี้ค่ะ อันนี้จะไม่ได้มีผลต่อการ การอนุมัตินะคะ ก็คือประกันก็คือจะมีในส่วนของประกันอัคคีภัยนะคะ ในส่วนของประกันอัคคีภัยอะค่ะ ตัวนี้ของเราจะคุ้มครองของบริษัทอาริแอนนะคะ อาริแอนอยุธยานะคะ ตัวนี้ค่ะก็คือประกัน อัคคีภัยคุ้มครองสิ่งปลูกสร้างที่เป็นหลักประกันเพื่อบรรเทาความเสียหายจากอัคคีภัยหรือภัยธรรมชาติที่เกิดขึ้น ในส่วนของประโยชน์ของประกันอัคคีภัยอะค่ะ ก็คือจะให้ความคุ้มครองความเสียหายต่อทรัพย์สินที่เกิดขึ้น อันเนื่องจากการไฟไหม้และภัยอื่นๆ ตามที่ระบุในกรมธรรม์นะคะ สอง ลูกค้าได้รับความคุ้มครอง ประกันอัคคีภัยด้วยทุนประกันระยะเวลาคุ้มครองเท่าไหร่ ก็คือทุนประกันเท่ากับราคาประเมินสิ่งเท่ากับสิ่งปลูกสร้างไม่รวมที่ดินและรากฐานนะคะ และระยะเวลาคุ้มครองเท่ากับระยะเวลาของเงินกู้นะคะ ข้อดีของการทำประกันอัคคีภัยและประกัน ที่ธนาคารกำหนดก็คือช่วยลดภาระกับลูกค้าสำหรับค่าเบี้ยประกันภัยปีต่อนะคะ ประกันประกันที่ไม่จำเป็นทำต้องทำเมื่อขอสินเชื่อ แต่อาจมีประโยชน์กับท่านหรือท่านที่ห่วงใยในอนาคตนะคะ ก็คือในส่วนของประกันคุ้มครองวงเงินสินเชื่อบ้าน เอ็ม อาร์ ที เอ นะคะ ประกันในส่วนของประกันคุ้มครองประกัน เอ็ม อาร์ ที เอ ตัวนี้ค่ะ ก็คือจะคุ้มครองโดยของบริษัท Prudential นะคะ ประกันชีวิตเพื่อคุ้มครองวงเงินสินเชื่อบ้าน หากผู้กู้เสียชีวิตหรือทุพพลภาพถาวรสิ้นเชิง บริษัทประกันจะเป็นผู้รับผิดชอบชำระหนี้แทนผู้กู้ตามเงื่อนไขที่ระบุไว้ใน ในกรมธรรม์นะคะ ในส่วนของประกัน เอ็ม อาร์ ที เอ อะค่ะ ธนาคารก็คือจะบังไม่ได้บังคับให้ลูกค้าทำประกัน เอ็ม อาร์ ที เอ นะคะ ลูกค้าสามารถทำทุนประกันมีให้เลือกสามแบบก็คือแบบที่หนึ่งก็คือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของวงเงินที่ขออนุมัติ แบบที่สองก็คือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ แบบที่สามก็คือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ในส่วนของระยะเอาประกันก็คือจะมีตั้งแต่ สิบ ปี สิบห้า ปี แล้วก็ ยี่สิบ ปีนะคะ กรณีที่ผู้กู้มีอายุ ห้าสิบหกถึงหกสิบห้า สามารถเลือกระยะเวลาคุ้มครองได้ก็คือ ห้า ปีได้นะคะ แล้วก็ กรณีการรับประกันภัยมีสองแบบนะคะ ก็คือกรณีทุนประกัน มากกว่าหรือน้อยกว่า น้อยกว่าหรือเท่ากับ ห้า ล้านบาท อนุมัติรับรับประกันภัยทุกรายนะคะ ยกเว้นบางอาชีพที่ระบุในเกณฑ์การพิจารณารับประกันภัย ไม่ต้องตรวจสุขภาพหรือขอเอกสารใดๆเพิ่มเติม กรณีที่ทุนประกันมากกว่า ห้า ล้าน พิจารณาตามเกณฑ์ประกันทั่วไปนะคะ แล้วก็ช่องทางการชำระ bill payment ค่างวดบ้านและสินเชื่อหลักประกันเป็นที่อยู่อาศัยก็คือสามารถชำระผ่านได้เคาน์เตอร์ ที ที บี ทุกสาขานะคะ หรือตู้ เอ ที เอ็ม ตู้ เอ บี เอ็ม ที ที บี Plus และการตัดผ่านบัญชีเงินฝากนะคะ แล้วก็ช่องทางอื่นๆก็จะมีที่ทำการไปรษณีย์นะคะ จะมีในส่วนของค่าธรรมเนียมค่ะ สิบ บาทถึง สิบห้า บาทนะคะ เคาน์เตอร์เซอร์วิสค่าค่าธรรมเนียมก็คือ สิบห้า บาท ยี่สิบ บาท แล้วก็โลตัส สิบ บาทนะคะ ในนี้จะเป็นในส่วนของลำดับการตัดชำระหนี้ค่างวดสินเชื่อบ้านนะคะ เมื่อได้รับการชำระค่างวดจากลูกค้าจะธนาคารจะนำเงินที่ได้รับไปตัดชำระหนี้ตามยอดหนี้แต่ละงวดในแต่ละงวดโดยมีลำดับการตัดชำระหนี้ค่าธรรมเนียมค่าใช้จ่ายดอกเบี้ยเงินต้นตามลำดับ กรณีที่ลูกค้าค้างชำระค่างวดเกินหนึ่งงวด ธนาคารจะนำเงินที่ที่ลูกค้านำมาชำระยอดหนี้ที่นานที่สุดตามลำดับไล่จนถึงค่างวดปัจจุบันนะคะอืมอืมก็อันนี้นะคะจะเป็นในส่วนของ fact sheet เนาะอันนี้เนาะก็คือถ้าในส่วนของสินเชื่อบ้านนะคะ ถ้าเป็นกรณีบ้านใหม่อะค่ะ ของเราอะค่ะจะมีในส่วนของสามชาร์ตดอกเบี้ยให้ลูกค้าเลือกนะคะ อันนี้ในส่วนนี้ก็คือกรณีถ้าลูกค้าสมัครผลิตภัณฑ์ครบสาม สาม สามประเภทนะคะ ก็คือจะได้แก่ เอ็ม อาร์ ที เอ หักผ่านบัญชีและได้เปิดบัญชีทำเดบิตการ์ดนะคะ อันนี้ค่ะ ถ้าตัวนี้มันก็จะอยู่ที่อ่าถ้าในส่วนของลูกธนาคารนะคะฟรีจำนองให้ก็คือจะอยู่เฉลี่ย สาม ปี สี่จุดหกห้า กรณีที่ลูกค้ารับภาระค่าจดจำนองเองก็คือจะอยู่ที่ สี่จุดห้าแปด นะคะ และในส่วนของกรณีที่ลูกค้าไม่สมัครผลิตภัณฑ์ไม่ครบ สาม ประเภทนะคะ อันนี้ค่ะจะอยู่ สี่จุดแปดเก้า นะคะ
ค่ะ
อันนี้ วันนี้คุณลูกค้าสนใจซื้อเลยไหมคะ
ยังค่ะมาสอบถามรายละเอียด
ยังเนาะสอบถามก่อนได้เนาะเดี๋ยวถ้ายังไงเดี๋ยวพี่ลองฝากรายละเอียดไปดูแล้วถ้ายังไงสนใจติดต่อหาพี่ได้นะคะโอเคมีรายการอื่นเพิ่มเติมไหมคะ
ใช่ ไม่มีแล้วค่ะ
ค่ะขอบคุณขอบคุณที่วางใจให้ทีบีดูแลค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ